สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับใครไม่ติดแต่ Soundtiss อีกแล้ว วันนี้เราจะมาสอนทำผมทรงนี้กัน แต่เรามาลองทำพร้อมกันนะคะทุกคน อย่างแรกสุดที่ทุกคนต้องทำคือไปสระผมจ้ะวันนี้เราก็ใช้เป็น Dove นะคะ นี่เขาออกใหม่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยคุ้นกับ packaging เขาเปลี่ยนในรอบศตวรรษเลยนะจ๊ะเสิร์ฟทุกคนแบบจัดเต็มมากทั้ง packaging ใหม่แล้วก็สูตรใหม่จัดเต็มกว่าเดิม คุณภาพดีมากกว่าเดิมอีก Dove เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผมเสียมาตลอด Dove เขาก็คือรับจบครบทุกปัญหา สูตรเขาดีขึ้นบำรุงผมในทุกวันนะคะ สูตรที่ตู่ชอบมากเนี่ยจะเป็นตัว Dove Peptide Intense Repair นะคะเขาจะใช้เทคโนโลยี Bio Protein Care คืนชีพผมสวยเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ Treatment Mask ตัวนี้คือเข้มข้นสุดๆ ตอนนี้เป่าหมาดๆมาแล้วนิดหน่อยนะคะ ใช้เป็นเซรั่มแคปซูลผมมันก็จะไม่พันกัน แล้วก็ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องผมก็จะมีความสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาเป่าผมค่ะทุกคนทำลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ฟาร์มผมของจริง ปึ้งปึ้งแต่จริงๆจะบอกว่า Dove เนี่ยเขามีสูตรหนึ่งๆอีกเยอะมากนะคะ เป็นสูตรที่เพิ่มส่วนผสมของสกินแคร์เข้าไป แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องทาง Official ของ Dove ด้วยนะจ๊ะ